สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มสังกะสีมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ในส่วนของหนุ่มสังกะสีนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบหมอลำทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ พี่น้องนะครับ โดยเฉพาะวงเสียงอีสานครับพี่น้องที่เป็นตำนานของหมอลำไทยนะครับ ได้กำเนิดรูปแบบใหม่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โดยอาจารย์เอจักรพัฒน์เป็นผู้บริหารนะครับนำโดยแม่นกน้อยอุไรพรครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ครับ เสียงอีสานครับย้อนเล่าถึงอดีตครับ ตลกชื่อดังนะครับปอยฝ้ายมาลัยพรย้ายแหลมย้ายจื่นนะครับพี่น้องนะครับ โด่งดังคักโด่งดังแน่สมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ สมัยแผ่นซีดีนะครับ สมัยนั้นครับพี่น้องวิดีโอนะครับโอ้ยดังคักดังแน่นะครับจนมาถึงล่าสุดฤดูกาลนี้ครับพี่น้องปัจจุบันนี้นะครับปรับรูปแบบใหม่นะครับบ่ว่าสิเป็นแสงสีเสียงนะครับ การแสดงชุดใหม่นะครับแล้วก็ได้ทายาท นักร้องชื่อดังนะครับอย่างน้องพิซซ่านะครับแล้วก็น้องไดมอนด์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับ ของลูกแพรไหมไทยครับทุกท่านครับ และนำโดยนะครับ พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับฝนธนสุนทรนะครับ แล้วที่ขาดบ่ได้ก็คือแม่นกน้อยอุไรพรนะครับแล้วก็ทีมงานรุ่นใหม่ เยอะแยะมากมายนะครับปรับรูปแบบใหม่นะครับพี่น้องนะครับปาดพี่น้องเปิดฤดูกาลไปแล้วครับทุกท่านครับตอนแรกเนี่ยคิวงานนะครับเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยยังบ่ทันได้เยอะครับพี่น้องนะครับ แต่ตอนนี้เปิดฤดูกาลได้สิบกว่ามื้อครับ คนแห่อ่า เจ้าภาพแห่จองเนี่ยเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นเดือนนี้กับตุลานี่ก็เต็มครับพฤศจิกาบ่ต้องเว้าถึงเต็มครับ เดือนธันวาเต็มครับพี่น้องนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้จองข้ามปีถึงปีหน้าไปแล้วครับพี่น้องนะครับในส่วนของคิวงานเสียงอีสานครับพี่น้องนะครับ กลับมา ยึดครองอ่าเบอร์หนึ่งอีกครั้งครับพี่น้องนะครับอ่าก็คือเปลี่ยนค่อยว่ายึดเบอร์หนึ่งที่พี่น้องนะครับก็คือกระแสครับ กระแสดีมากๆนะครับแล้วก็คิวงานนี่เต็มทุกคิวงานครับ แล้วก็ไปใส่มาใส่แสดงหมองใดนี่คนเต็มครับจนได้อ่าขยายสังกะสีครับพี่น้องนะครับ ว้ายพี่น้องครับกลับมายังยิ่งใหญ่อลังการนะครับตำนานไม่มีวันตายเสียงอีสานครับทุกท่านครับปาดนะครับนั่นแหละครับพี่น้องเบิ่งเอาครับแฟนหมอลำเนี่ยเยอะมากครับไปเรียนใส่มาใส่จนแม่นกน้อยเนี่ยก็คือตะลึงแล้วก็ ยังไม่เชื่อนะครับว่าจะมีวันนี้นะครับ ยังไม่เชื่อว่าเสียงอีสานเนี่ยจะกลับมาได้นะครับ เพราะว่ามันก็หลายปีแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับฤดูกาลนี้ปีนี้ มาแรงแซงทางโค้งนะครับ ขึ้นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ ทุกท่านครับป๊าดพี่น้องนะครับ เอาอ่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับหนุ่มสังกะสีเลยเอาข่าวสารในส่วนของเสียงอีสานมาฝากครับพี่น้อง ผู้ใดชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวสิเอามาฝากอีกรอบนึงนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ